ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเก็บบักหอย บักหอยเชอรี่พี่น้องอยู่ในนา พุ่นทางพุ่นหลายหลาย นะครับ อันนี้เป็นบักหอยธรรมชาตินะครับ หอยนา เพิ่นเกิดอยู่ในนาพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเอาไปเลี้ยงนะครับ เอาไปเลี้ยงไว้นะครับนี่ มื้อนี้มาไกลครับ อยู่บ้านแก้งพี่น้อง บ้านแก้งตำบลคำป่าหลายอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดมุกดาหาร พูนครับสิพาไปทางพุ่นละพุ่น เลาะๆหน้าผู้พุ่นครับพุ่นอยู่ริมริมผู้พี่น้อง นี่ ไปชมกันเลยนะครับ นี่เส้นทางเฮาก็ ไปนำคันแท่พี่น้องไต่คันแท่ไปก่อน พุ่นละครับ อยู่น้ำห้วยน้ำหน้านะครับ หอยเชอรี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิงครับ นี่ครับพี่น้องทงหน้าเพิ่นกะโอ้เขางามหลายครับ ปีนี้นะครับ น้ำบ่ท่วมพี่น้อง สุปีนี้น้ำท่วมนะครับนี่ เขาเพิ่นก็เริ่มตั้งท้องออกร่วง เอ่อเขาดอนี่ครับเขาดอเพิ่นก็พากันเกี่ยวแล้วนี่ ผู้ลังคนเพิ่นก็เกี่ยวเขาดอเรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งนะครับ หอยได้ยินว่าโตใหญ่พี่น้อง หอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่ในหน้าในผู้นะครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้เฮาก็ ข้ามห้วยครับ นี่ห้วย <laughs> ห้วยธรรมชาติ <laughs> เลิกบ่นี่ <laughs> คือสิบ่เลิกปานใดดอกครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง <laughs> ธรรมชาติ มื้อนี้พามาชมวิวครับพี่น้อง ตามหาหอย <laughs> ตามล่าหาหอยพี่น้องเออ บุ้ยเขาข้าเจ้าครับหมองนี้คักอีหลีพี่น้องพี่ พูดนะครับ เดี๋ยวสิไปชมน้ำกันนะครับ
นั่นน่ะ
นี่พี่น้อง ตอนนี้เฮามาฮอดนะครับ
อ่ะลูกใส่ถุง
มันก็อยู่น้ำห้วยจังซี่น้ำติ แม่นบ่ <laughs> พุ่นครับ หอยเชอรี่ทองพี่น้อง
อันนั้นที่ยังมันเป็นน้ำช็อกโกแลตนั่นน่ะแม่
สายโตมัน พุ่นมีแต่โตใหญ่ๆพี่น้อง โตใหญ่ๆอ้วนๆนี่ครับ เดี๋ยวเฮาสิเอาไปเลี้ยงนะครับ นี่เอาไปเลี้ยง เพื่อขยายพันธุ์พี่น้อง นี่เพิ่นก็สิขึ้นตามคลอง ตามคลองตามห้วย
โอ้ย
น้ำหน้าน้ำหน้ามีบ่ในหน้า
นี่
เออ
ไม่ลึกนี่
พุ่นครับ
โอ้ มังหน้าพุ่นน่ะ โอ้น้ำมันหนึ่งกลาง
โอ้นี่พี่น้องเพิ่นอยู่ธรรมชาติเลยครับนี่
ไปด้วยอ่ะ
เพิ่นอยู่น้ำห้วย <laughs>
หอยอะไรอ่ะหอยเชอรี่
ตั้งปุ่นน้ำไหลแห้งปุ่น ปุ่นละครับลงสู่ห้วยบางทรายนะครับ ออกแม่น้ำโขงมุกดาหารปุ่นละครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิพาไปในในไฮนา ดีกว่าพี่น้อง ในห้วยนี่น้ำไหล น้ำไหลแล้วก็
เห็นบ่
มันก็สิพัด
โอ้ไปหาแถว
พัดไปนะครับ
ห้องอียะผัวมันจังหลาย
ไปไปไปมองมันหุ่นละไป
เออพุ่นไปไปไป
อืมถือมัน
จังบ่เสียเวลา
อันนี้บ่ท่านนอนมองคักเด้นี่พี่น้องนั่นนั่นเห็นบ่
นั่นนี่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  นั่น
นี่เพิ่นอยู่จังซี่พี่น้องนี่
นั่นนี่หอย
นี่เห็นบ่ครับอืม มีแต่ตัวอ้วนๆพี่น้องหอยใหญ่ๆอ้วน
นั่นนี่ นี่มันแน่หอย
ๆนี่มีแต่หอยตัวนี่
ตัวตัว
พุ่น
อืมนี่
น้ำปลาเขาพี่น้องพี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลยครับพี่
ปุ่นยับไปอีกนะน้อยยับไปอีกนะข้างหน้าน่ะ นะข้างหน้าน่ะนะ
<laughs> เดี๋ยวเฮาไปเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้บ่ท่านฮอดหมองมันคัก
นี่ไปเรื่อยๆหอยเนี่ย
อ่า ไป นี่ครับผู้บ้านแก้งพี่น้อง อันนี้ผู้อีหยังนี่
มาตับเต่า
ผู้ตับเต่า นี่มือนี้มา ผู้ตับเต่าครับ อยู่ทงอยู่ทานะครับอยู่ผู้พี่น้อง
ของนี้มัน
นี่ครับพี่น้องทงไห้ทงหน้า บรรยากาศโอ้ยดีหลายครับพี่น้อง หาหอย <laughs> นี่ละเก็บเอาน้ำคันแท่หน้ามูนี่ก็ได้ครับนี่
หอยมันจะนอนยังไง
ปุ่นมีแต่ตัวใหญ่ๆเบิ้ง ปุ่นน่ะ หอยทองครับหอยเชอรี่ทองพี่น้องนี่สีทองเลยนี่ เนี่ยอันนี้ขนาดว่าท่านหอดหมองมันนะครับ เดี๋ยวเฮาไปหาหมองคักๆนะครับนี่
มองมันสิฮอดหมองปานนี่แหละ
หน้าหน้าเฮาได้นี่นะ
นี่ อ่ะมานี่
เห็นบ่โอม
ไปพี่น้อง
เห็นมาหอยนั่น
ฉันแนมไม่เห็นหอยเลย
<laughs> เพิ่นก็สิอยู่ป่าหญ้าเนี่ยครับหกเนี่ย <laughs> ปุ่นพี่น้อง ผู้
น้องเมา มันหกมันแน่คุณน่ะ
ต้องต้องงมหานำคันแท่หน้า
งมหาเอา
เออ
มาเก็บเอาโอมไปเก็บไปลูก
ไม่
นี่ครับพี่น้องหลายคักเห็นวะ
แล้วจะให้ฉันงมยังไงล่ะ
นี่เขาก็หาเอาเลาะคันแท่หน้ายังสี่ล่ะครับพี่น้องพี่เห็นวะ
แล้วถ้าเราใส่ถุงมือแล้วมันจะไม่กัดเหรอ
นี่ <laughs> นี่หลายคักพี่น้อง
ฝนมันตกมันน้ำมันไหลมันก็เลยหาบ่เห็น
อืมน้ำมันขุน น้ำขุนนี่ครับ โอ้ยซ้ำสีอยู่สิกินนี่บ่อึดเนาะ คุณ
ถึงที่มันมีเยอะยัง
ก็ง่อมไปจังซี่ล่ะพี่น้อง
นู่นปลา
ปลาจุ๊บจับ
เขาก็กำลัง ออกร่วงนะครับกำลังตั้งท้อง
เจ้าเฮ็ดให้นี่บ่ เห็นป่ะ เจ้าเฮ็ดให้นี่บ่ อืม
นี่ครับ อันนี้
โอ้ยน้ำมองเห็นบ่หอยน่ะ
อันนี้หน้าป้าเพิ่น
บ่ โอ้ย
หน้าป้าเพิ่นมีอยู่ปีก่อนเฮาก็มาเกี่ยวเขาอยู่นี่ล่ะครับนี่มาสีเขา ปีนี้ก็ได้ผลดีคักข้าวดำนี่พี่น้องเบิ้ง เบิ้งข้าวดำนี่คักหลาย กอหนึ่งนี่มีเป็นยี่สิบต้นเลยครับนี่ยี่สิบกว่าต้นนู่นพี่น้องนี่
อย่าผลักอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้ามียี่สิบกว่าต้นพี่น้องนี่กอหนึ่งเห็นบ่
เมื่อตัดหญ้าทั้งที่
งามคัก เขาหน้าดำ นี่พี่น้อง
หอยหยังล่ะนี่ หอยเชอรี่
นี่ครับบ่อึดบ่อยาก
หอยกินน่ะมึงแน่คุณ
อยาก
อ๋อมันกัดเข่าเด้ครับหอยเชอรี่นี่
มึงแน่เห็นบ่นี่ไข่มันน่ะ เอาแม่ไข่มัน
<laughs>
พี่ หอยจะกินอะไรนี่น่ะมึงแน่
นั่น
แม่แม่แม่จะอยู่ในนั้นเลยเหรอ แม่จะอยู่ในนั้นเลย
นี่ครับพี่น้องเอาก็หาเลาะเลาะไปน้ำคันแท่หน้า ฝนตกนะครับน้ำเพิ่นคุณพี่น้องนี่ นี่พี่น้องหอยเพิ่นก็สิอยู่จังสี่เห็นบ่ นี่
โอ้มาหิ้วนี่ลูก
นี่เห็นบ่ครับนี่
หิ้วน้ำนี่
อึ๊บ
อมอยากไปรอ
นี่พี่น้อง
อยากไปเล่นน้ำร้อน
ตัวใหญ่ครับ หอยเชอรี่ทองพี่น้อง เชอรี่ทอง
ทางตันแล้วนะแม่
เออ
นี่ครับ งมเอาน้ำ กันแท่หน้าแบบนี้แหละครับ มีแต่โตอ้วนๆพี่น้องพุ่น พ่อบ่
น้ำมันเลิกน้ำมันก็อยู่ในเงาเขาน้ำมันเลิก
<laughs>
คุณละขึ้นไปทั้งคุณละ
อ่าๆทั้งพี่มาทั้งพี่
หอยจูบตัวนี้
อืม พุ่นงมเอาน้ำปลาเขา เอาไปใช้
ถังเราล่ะ
นี่อะ
ฮะถังจะไว้ใช้ คุณละไปทั้งคุณละน้ำมันสิไหลไปทั้งคุณ
นี่พี่น้องบรรยากาศดีหลายครับ
ดีมากเลย
ตรงไงตรงหน้าน้ำปลาน้ำเขาพี่น้องนี่
บรรยากาศดีจริงๆ
ครับตอนนี้พามาชมนะครับ ใช้ได้ นี่ติ โอ้ยเบิงพี่น้องเบิง
จะว่าเลย
มีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆพี่น้อง พุ่นอยู่น้ำให้หน้า <laughs> หลายคัก นี่จักน้อยเฮากับสิพ่อแล้วครับพี่น้องนี่ เบิ่งแน่พุ่นมีแต่ตัวอ้วน เอา นี่ครับซ้ำสิอยู่สิกิน บ่อึดบ่อยากพี่น้องว่าแต่มัน นี่ครับ เดี๋ยวเฮาสิเอาไปเลี้ยงนะครับ เอาไปเลี้ยงขยายพันธุ์ไว้นะครับ ให้เพิ่นเป็นสัดส่วนนะครับ อยู่น้ำไห้น้ำหน้านี่เพิ่นก็ กัดต้นเขาอยู่เด้พี่น้องหอยเชอรี่ นี่พี่น้อง หางมเอาน้ำแจหน้าครับนี่จังซี่ล่ะ พุ่น
แล้วนี่จะลงเบิ่ง
<laughs> ได้เครื่องกระต้าแล้วพี่น้องนี่ แป๊บเดียวครับนี่ได้เครื่องกระต้าเห็นว่านี่ที่เต็มเลยคุณ มีแต่หอยตัวนี้นี่มีปูพร้อม ครับคุณ
ลงตัวไหนอันนี้
คักเลยพี่น้อง
ฮะ
เอาเฮาก็สิสมหวนสมควรแล้วล่ะนะครับ เอาซ้ำนี่สากร เดี๋ยวจังว่ากันต่อพี่น้อง คุณ
เบิ่งในไข่มันพุ่นน่ะน่ะไข่
อืม
ไข่หอยเบิ่งในพุ่นน่ะเอาบ่
คุณมีไข่ <laughs> มีไข่หอยน้ำครับคุณ ขยายอยู่น้ำต้นเขา นี่ครับตอนนี้เฮาก็ได้หอย คือสิพ่อละครับพี่น้องคุณ
พอละ
เทร่วมกันบ่
ได้หลายแล้ว
เออได้หลายแล้วพี่น้อง
อีปูก็ได้หลาย
ปูก็มี คุณ นี่ครับขยายพันธุ์นี่บ่น้อยเด้อครับนี่
อุ้ยอีปูใส่นี่ใส่นี่
ปูหน้าก็มีพี่น้องนี่
อ่ะอ่ะใส่นี่
<laughs> นี่ ปูหน้า
ฮะ
นะครับ
จะรีกับเครื่องนั่งสิ
อืม
เออเทเอามา
น่ะนี่ปูหน่อย นี่ นะครับ พี่เดี๋ยวเฮาก็สิได้เดินทาง
จอดลง
กลับครับพี่น้อง
ไปหาลูกก่อนไป
เฮาก็ย่างไปน้ำห้วยนี่ล่ะครับนี่ น้ำห้วยธรรมชาตินี่ครับ ตะกี้นี่โอ้ยหาจับปลาครับพี่น้องนี่ปลามันสิแล่นอยู่น้ำห้วยจังซี่ล่ะนี่ หลายครับพี่น้อง นะครับโอเคเนาะขอ จบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวพาไปเทร่วมเบิงนะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิ พามาชมบรรยากาศ บรรยากาศริมห้วยนี่เห็นว่าพี่น้อง นี่ คือพ่อบ่ครับคือพ่อบรรยากาศเก่าๆนะครับ นี่ เลาะไปน้ำห้วยพี่น้อง ปุ่นโอ้ย งามหลายพี่น้อง ธรรมชาติอีหลีครับพี่ พามาย่างห้วยนะครับ อ้าวพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยูทงยูทาเนเด้อครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
น้ำเย็นมาก
เออ <laughs> ธรรมชาติพี่น้อง น้ำห้วยธรรมชาตินะครับ ไปเลย
ไปทางนี้ต่อ